สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่ไม่ได้มารีวิวครีมนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะพามาตรวจ LOTTO JUMBO นั่นเองนะคะสำหรับลอตโต้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จริงๆแล้วจะต้องเป็นวาเลนไทน์ LOTTO JUMBO นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขานะคะ welcome ต้อนรับในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของทางญี่ปุ่นเองนะคะ ก็เลยไม่มีวาเลนไทน์จัมโบ้นะคะ แต่ออกมาเป็นตัวนี้แทนค่ะโอลิมปิกจัมโบ้นั่นเองค่ะ เงินรางวัลนะคะ เท่ากับวาเลนไทน์จัมโบ้เหมือนกันเด๊ะๆเพียงแค่วันนี้เปลี่ยนเป็นโอลิมปิกในปีนี้นะคะ เนื่องจากต้อนรับโอลิมปิกเนาะอย่างที่บอก พามาดูหน้าหวยกันก่อนนะคะ จะได้เข้าใจเวลาตรวจตรงกันเนาะอันแรกนะคะก็คือจำนวนครั้งที่ออกหวยนะคะ มีความจำเป็นกับเรา เนื่องจากว่าเวลาเราตรวจหวยเนี่ยหวยญี่ปุ่นเนี่ยคือมันจะเยอะมากๆเลยนะคะ เวลาตรวจหวยก็จะต้องดูให้ตรงนะคะ ว่าเป็นรอบเดียวกับที่เราซื้อก็คือรอบที่ 827 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะชุดหวยตรงนี้นะคะ มีความจำเป็นที่เราจะต้องรับทราบนะคะ เนื่องจากชุดหวยตรงนี้นะคะ ต้องเอาไปตรวจหวยด้วยนะคะ รางวัลที่ 1 2 3 อะไรแบบนี้จะต้องมีการถูกทั้งเลขชุดหวยตรงนี้ และเลขหวยข้างล่างด้วยนะคะ มีความสำคัญนะคะ ต่อไปนะคะบรรทัดนี้ก็คือเป็นเลขหวยของเรานั่นเองค่ะ สรุปนะคะว่าใบนี้เนี่ยนี้ได้มานะคะ เป็นรอบออกหวยที่ 827 นะคะ ใบชุดเลขหวยที่ 93 นะคะ แล้วก็เลขหวยคือ 101608 ค่ะ ด้านล่างนะคะ 3 บรรทัดนี้เป็นบรรทัดเล็กๆนะคะ บรรทัดแรกคือบรรทัดที่หวยชุดนี้นะคะ ถูกปล่อยออกมาจำหน่าย บรรทัดที่2นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกลอตเตอรี่นะคะ เพื่อนๆสามารถนำหวยชุดนี้นะคะ ไปขึ้นหวยได้นะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เขาจะบรรจุไว้ในบรรทัดที่2ค่ะ ส่วนบรรทัดที่3นะคะ ก็คือเป็นวันสุดท้ายค่ะที่สามารถจะขึ้นหวยชุดนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะไปช้าๆกันทุกๆรางวัลเลยนะคะสำหรับ LOTTO JUMBO ของญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งหมด 7 รางวัลนะคะ เป็นรางวัลที่1นะคะ1รางวัล รางวัลที่1ใกล้เคียงเนี่ย3รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลที่2นะคะ มีทั้งหมด5รางวัลนะคะ รางวัลที่3 1รางวัล รางวัลที่4 3รางวัลนะคะ รางวัลที่5 2รางวัล รางวัลที่6และรางวัลที่7อย่างละ1รางวัลค่ะ เรามาดูรางวัลที่1กันก่อนนะคะ รางวัลที่1 200 ล้านเยนนะคะ หรือว่าประมาณ54ล้านบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเรทเงินในช่วงนั้นๆด้วยนะคะนี่ประมาณให้ดูนะคะ ซึ่งรางวัลที่1นะคะ อย่างที่นี้บอกนะคะ ว่ารางวัลที่1เนี่ยจะต้องถูกเลขชุดด้วยนะคะ แล้วก็ถูกเลขลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เลขชุดที่ออกคือ06ค่ะ แต่ว่าของนี้เป็น93ไม่ถูก ถ้าสมมุติว่าเราถูกนะคะเลขหวยที่เราซื้อเป็น06นะคะ เราก็ดูบรรทัดต่อไปเลยค่ะ ว่าเลขรางวัลเขาออก 142007 ค่ะ ซึ่งเลขรางวัลของนี้ก็คือ 101608 ไม่ถูกนะคะ รางวัลที่ 1 ใกล้เคียงนะคะ มีทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 50 ล้านเยนหรือประมาณ 13 ล้าน5แสนบาทค่ะ ก็คือเหมือนเดิมว่าจะต้องถูกเลขชุดต้องเป็น 06 เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเลขรางวัลเนี่ยก็จะเป็นเลขข้างเคียงนะคะ 142008 และ 142006 ค่ะ รางวัลที่ 1 พิเศษนะคะ อันนี้พิเศษจริงๆนะคะ ได้รางวัล 100,000 เยนหรือประมาณ 27,000 บาทนะคะ พิเศษตรงไหน พิเศษตรงเลขชุดเหรอ ไม่ต้องดูจ้า ดูแค่เลขข้างล่างอย่างเดียว ถ้าถูกตามรางวัลที่ 1 นะคะ ก็ได้ไปเลย 27,000 บาทค่ะ รางวัลที่ 2 นะคะ มีทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ ยังจะต้องดูเลขชุดหวยและเลขลอตโต้ให้ถูกต้องอยู่นะคะ ก็ดูตามนั้นไปเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 รางวัลที่เป็นเลขลอตโต้แตกต่างกัน เลขชุดหวยแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ได้รางวัลอยู่ที่ 5 ล้านเยนนะคะ หรือประมาณ 1,350,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะ รางวัลที่ 3 นะคะ มีแค่ 1 รางวัลเท่านั้น 1 ล้านเยนหรือประมาณ 270,000 บาทนะคะ รางวัลที่ 3 ไปจนถึงรางวัลที่ 7 นะคะ มีความพิเศษตรงที่ว่าเราไม่สนใจเลขชุดหวยแล้วจ้ะ สนใจแต่เลขข้างล่างอย่างเดียวเลยค่ะ รางวัลที่ 4 กันบ้างนะคะ ได้ 100,000 เยนค่ะ ประมาณ 27,000 บาทนะคะ ก็ไม่สนใจเลขชุดเหมือนกันสนใจแต่เลขลอตโต้อย่างเดียวนะคะ รางวัลที่ 5 มีทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 10,000 เยนหรือประมาณ 2,700 บาทนะคะ รางวัลที่ 6 นะคะ มี 1 รางวัลนะคะ 2,000 เยนหรือประมาณ 540 บาทนะคะ รางวัลที่ 7 ค่ะ 300 เยนนะคะ หรือประมาณ 81 บาทนะคะ เลขชุดไม่สนใจเช่นเดียวกันดูลอตโต้ 1 ตัวท้ายนะคะ เลขที่ออกคือเลข 0 ค่ะ ดูสิคะนี่ไม่ถูกสักตัวเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีกำลังใจที่จะ ลุยต่อไปในงวดต่อไปค่ะ เราจะต้องเป็นเศรษฐีรับเงินปังๆสักงวดหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโอลิมปิกจัมโบ้นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวๆกันกับทุกๆจัมโบ้นะคะ ตรวจคล้ายๆกันแบบนี้แหละค่ะ เอาเป็นแนวทางได้เลยนะคะ นี่ขอชี้แจงนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ แล้วต้องการที่จะไปขึ้นเงินเอง หมายถึงว่าบินไปเองนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเขียนข้างหลังหรือไม่เขียนข้างหลังก็ได้นะคะ เก็บรักษาลอตเตอรี่ให้ดีแค่นั้นเอง หรือจะเขียนข้างหลังก็ได้ ก็เขียนเป็นชื่อนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ตรงกับใบพาสปอร์ตของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้พาสปอร์ตในการที่จะไปขึ้นเงินนะคะ สามารถขึ้นเงินได้ที่บูธขายอันนี้เลยนะคะ หรือจำนวนเงินเยอะๆก็สามารถขึ้นที่ธนาคารได้นะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะฝากคนไปขึ้นเงินนะคะ ข้างหลังนี้นะคะไม่ต้องเขียนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าคนที่จะไปขึ้นเงินจะต้องเขียนชื่อตัวเอง ซึ่งต้องเอาพาสปอร์ตของคนที่จะขึ้นเงินเนี่ยไปขึ้นเงินด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเขียนข้างหลังนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องไปเอาเองนะคะ เพราะว่าจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับคนที่อยู่ข้างหลังหวยนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถฝากซื้อได้ทางครีมออนไลน์ช้อปปิ้งหรือฝากซื้อร้านอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนๆไว้วางใจนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ มีเงินปังๆเข้ากระเป๋ารับทรัพย์กันทุกคนทุกคนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครีมออนไลน์ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ